เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงรายการฮีโร่ Rov น่าเล่น วันนี้เราขอนำเสนอฮีโร่ตัวเพต้าฮีโร่สาย mage เป็นได้ทั้ง tank support ตัวฟาร์ม เป็นทุกอย่างให้คุณแล้ว ด้วย passive skill สุดพิเศษ แค่นี้มันมีแค่นี้แหละ วิ่งเร็วกว่าคนอื่นฮีโร่ตัวอื่น เมื่ออ่านรายละเอียดก็วิ่งเร็วได้แค่ 40 หน่วย แค่นี้ไม่มีอะไรมาก ส่วน skill หนึ่งของเพต้านั้นก็จะโจมตีเป็นเส้นตรง ไม่มีผลใดๆ แม้แต่กับเลือด creep เองก็ตาม ตี creep ยังไม่เข้าเลยสัตว์เอ้ยส่วนด้านวิธีการแก้ทาง skill หนึ่งของเพต้านั้นก็ไม่ยาก ดูอย่างที่ไอ้แก่นี่ทำ มันเดินหลบกู แล้วมันก็ซอยกูเป็นหมาเลย ไม่เกรงใจมังกรที่กูขี่สักนิด โอเค กลับมา แล้วก็ตามด้วย skill 2 skill 2คือการผลัก เบามาก เบาเหี้ยๆเบาจนมึงเอามาทำไม เบาแล้วไม่เกิดประโยชน์อันใด มึง cancel skill ได้ แต่มึงเอามาทำไม โอเค กูจะไม่บ่นละ ต่อไปก็เป็น skill ulti ulti ก็คือเวลากด skill ใช่ไหม มังกรเราก็จะตีแรงขึ้นเป็นพ่นไฟ แล้วเราก็จะสามารถปล่อยมังกรให้มันชาร์จอยู่ตรงนั้น แล้วเราก็จะวิ่งไปตรงอื่นได้ โดยที่มันจะไม่เสียการชาร์จ skill 2ก็จะแรงขึ้นนิดนึง skill ulti ของไอตัวเนี้ยมันสามารถทำให้เราตีเร็วขึ้นได้ สามารถลุยป้อมได้ลอยป้อมได้เหี้ยอะไรก็ได้ ที่มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไร ถ้ามึงไม่มีแทง สรุปแล้วด้วยความที่เพต้ามันเป็นฮีโร่ประเภทขาตาย และการใช้ skill หนึ่งที่ต้องใช้เวลาการชาร์จนานมาก skill 2ที่แทบจะไม่มีผลในเกม fight skill 3 ulti ที่แทบจะไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไรเลย ถึงแม้จะเพิ่มการชาร์จเข้ามาแต่แล้วสามารถเคลื่อนที่ได้ มันก็ไม่ได้เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นของตัวละครฮีโร่นี้เลย ดังนั้นถ้าคุณจะเล่น mage ตัวไหนที่น่าสนใจ ผมแนะนำตัวนี้มึงเก็บไปเลย มึงพับโปรเจกต์มึงไปเลยนะไอสัตว์อย่าให้กูเห็นมึงเอามาเล่นใน rank เพื่อเป็นตัวถ่วงเพื่อนร่วมทีมนะไอ้เหี้ย โอเคครับ วันนี้เราก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย ขอโทษสำหรับคำพูดที่หยาบคาย แต่เพื่อ inner ในการรับชมรับฟัง กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ กูมาเตือนทีหลังทำไม กูต้องเตือนตอนแรกสิไอ้สัตว์เอ้ยช่างมันเถอะ ฝากกดไลค์ด้วยขอบคุณครับ ไปแล้วบาย